ทีโฟเตรียมไว้ซ้าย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 มันเกิด
ยิงเก่ากูไหนเนี่ย เฮ้ยยิงไอ้นี่ยิงไอ้นี่ไอ้ข้ายิงไอ้นี่ยิงถังยิงถัง
เออรออยู่รออยู่
รอมันมา รอมันมา
เออ
โอ้โห
เออไอ้สัตว์
ซีโฟซีโฟซีโฟ
ยิงชนกู
นี่มีทุกอย่างให้เลือกสรร จะเอาอะไร
มันหมื่นไม่ได้นิ่ม
อ้าว ไม่มีกระสุน
วันจะตายวันจะตาย
ไอ้อ้วน โอ้โห
ตายวันตายวันตายวันตาย
เอาหัวเพื่อนอีกแล้ว
ลงคนตมไปสองเม็ด เย็ดเก้
กูเติมน้ำมันเอ้ย
เหนื่อยแบบจัดจัด
ต้องหาร่างสแตนต้องหาร่างสแตน
เหนื่อยแบบจัดจัด นี่ไง เหนื่อยแบบจัดจัด หาล่าง หาล่าง อย่าให้มันปา ปาหลังเข้า
ร้อยตัวตัวสแตนตายแล้ว เติมกูเติมกูเติมกูเติม
ตรงก็ตรงแนวเลยอะ
ต้องเล่นเลยครับ
ตรงนู่นตรงนู่น
ได้นะกูว่ามันถ้า
ตรง เออ ไปทางไทยด้วย
คาปืนก่อนไอ้เหี้ยทางคาปืนอยู่ไหนวะ เดี๋ยว
กลับหลังกลับหลัง
ทางเก่า โอ้โหเชี่ยปิดก่อนเลย
โอ้ตรงนี้เพียบเลย
ดูระวังขวานะขวามีนะ
โอ้ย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  ไปขวาละ โอ้ย มาดิ
มาเลยเชี่ย
มีเลดดอทบ้างไหมวะ
โหลด
เพราะกูเห็นแล้วที่ต้องนั่งรถไปนู่นไปนี่แล้วก็ขึ้นไปนี่อีกไอ้เหี้ยหลายเรื่องจัดอะ
ใช่ไอ้เชี่ยงั้นไปโฮไป นั่นแหละโฮจิมินห์อะว่าเจ๋งสุดแหละ
เฮ้ยกูมีนี่นะคนตมนะเพื่อน
คนตบอ่ะ
ไปคาของก่อน
เฮ้ย
ระเบิด
เฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ
หาของมา
ครับ
เออไปครับเลยเดี๋ยวรอ ห้องซ้ายเล็ก ยังไม่เคลียร์ห้องซ้าย
ระวังหิวเด้อ
เปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูก
โอ้โหติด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 
ใช่ครับ
เย็บแป๊บ
ไปออกทางไหนวะ
ข้างในมีอีกปะ
โอ้ยสนั่นโลก
กระหน่ำปี เขามีปืนดีแล้วเขาไปคนเดียวนะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
อันนี้มี
อย่างโหด
แล้วมีปืนดีไวกว่าเพื่อนด้วย เฮ้ยตัวเราเล็กไม่ตัวแล้ว
โอ้เยอะเยอะ เฮ้ยเรือโซน
เพิ่งนอนนะพี่
<laughs> เดี๋ยวโดนไงกลัวโดน โอ้ยเฮียบานเลย
ซีโฟ
เฮ้ยมี zombie ออกมา
โอ้ยตรงนี้เยอะ ตายยากเย็นเหลือเกิน
โอ้ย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 
อุ้ย หลังเข้าป่ะ
ตายตายตาย
โอ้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 
เฮ้ยมีอีก
เอาชิบหาย บ้านหลังเข้าปั๊มเลือดอยู่
หมดหมดหมด
เก็บของก่อน
โคนตมโคนตม
ตึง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 
เคลียร์หมดแล้วเหรอห้องพวกเนี้ย
ใช่ใช่ เปล่ากระหล่ำปี
ปืนในที่นั่นมันดีไวไว้แม่งเลยพาเรามาแป๊บเดียวมาถึงนี่แล้ว
ใช่ใช่
เฮ้ย มีฟาร์มาส
พามาเตี๋ยวเลยนะมึง
โอ้เอ้า
โอ้ยหิว
โอ้โ
ทำไมหิววะ
ข้าว
ห แดกก่อนแล้วกัน
ไอ้น้ำกระป๋องมันมันเต็มเลยเว้ย ซุปอ่ะมันเป็นซุป
กูต้องฆ่าก่อนวะ
อ๋อซุป ซุปเหรอ
ซุปเต็มเลยเว้ย
ซุปซุปผักใช่ป่ะ
แบบ แล้วแต่ซุปอ่ะมันมีหลายซุป เหมือนน้ำป๋องอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อซุป
อุ้ย มายังไงมายังไงโอ้โอ้โอ้กระสุนหมด
เฮ้ย
ยิงหน่อย หลังหลังนะมีตัว อืม ขยันปลานะ
เฮ้ยเพียบเลย
เอาเอาเอา ไม่โดนมันเลย ไปไหนแล้วเนี่ย เก็บของมาครับว่ะ
ลงไปแล้วเหรอลงไปกันไวจังวะ
ยังอยู่นี่อยู่เลย
อ่ะลงมาแล้วลงมามันลงมาไก่ที่นี่ละ
เอาลงไปแล้วเหรอ เอาของก่อน ไหนวะที่ครับ
คนต้ม แม่คนต้ม
อุ้ยโอ้โหหิวแล้วตอนนี้
ผมก็หิว
ลงข้างล่าง วะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้
ไอ้หนู
ฝั่งทางนี้เพื่อน
ไปไปไป จึ๊บ
เออกูอย่างดีรอบเนี้ยบอกเลย
เดี๋ยวไปล่อมาให้ แป๊บนึงคาบของก่อน
ไฟก้า
ได้ที่นี่มาอันเดียว มีดมีดยัดแม่มีดพาไอ้สัตว์
คนตม
มีของให้เก็บด้วย มาแล้วมาแล้ว นี่ไง เสียงระทึกมายังเสียงระทึกคึกโครมอะ
ยัง
ประตูมาแน่นอน
เอ้ยยืนบวกได้นะเดี๋ยวปลาสารเคมีฟื้นฟูให้ไปลงไปเลยยืนบวกได้
มันจะขวางทางทำไมอะ
โกโก้
บวกนี้บวกนี้ปลาปลาปลาให้ปลาปลาปลาฟื้นฟูให้แล้ว
ซีโฟซีโฟ ซีโฟ โอ้ย ไอแตงโม แต่ว่าล้อเป็นซีโฟ โอ้ยิงขวางทางทำไมเรา
เฮ้ยที่ฟื้นฟูหมดแล้วไอ้ฟ้าหายแล้ว
มาโดนดิ โดนดิอย่างเงี้ยโดนดิโดนดิ
แล้วมาหิวข้าวเฮียตอนนี้เนี่ยไอสัตว์เพิ่งแดกไปมึงจะหิว
กูเป็นเหมือนกันเมื่อกี้
อยู่เข้าอ้วกเลย
กูเป็นมาเลย
อ้วกเลยอ้วกเลย
เอ้า
อุ้ยระเบิด
ตาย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  เป็นในห้องข้างหน้ายังเหลือ
เอากระสุนหมดแล้วด้วยเวน
เปิดเสียหมดแหละ
ไม่เดี๋ยวก็ลอกแน่นอน
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเอ้ย
เติมน้ำมันแล้วก็เปิด มา
อืม
หอมมาก
อืม จะเอาบอจะเอาบอจะเอาบอไอสัตว์จะเอาบอ
เอ้าไม่โดนฟ้าเอ้ย เดี๋ยวออกไปยิงโคนให้
ไอ้ที่ร่างสแตน ร่างสแตนตายก่อน ที่ตีนที่ตีนที่ตีน
หลังเพื่อนหลังเอ้ยฟ้าเข้าไม่ได้
ที่ตีนที่ตีน ที่ตีนมันนอนอยู่
ติดอะไรวะ
มันนอนอยู่
ก็ว่าอยู่
มันนอนอยู่ที่ตีน
เออเออ
ไอ้เหี้ยมันนอนอยู่ที่ตีน
เออ มายืนนั่งขวางอืมนอนขวางทำไม นี่ตอบเดียวจบ
คนเข้าได้หรอก
กูเล่นคนเดียวแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาแล้วมาอีกแล้วลอกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาเลยไอ้หนุ่ม เจอซีโฟหน่อย ซีโฟนี่ระเบิดเฉพาะผี
เงียบแล้ว
เฮ้ยข้างบน มาจากไหนวะ
ครับของอยู่นี่นะ
กูน่าจะมืดอีกแล้ววะ
รถเตะ
ระเบิดคนคมอยู่ว่ะ
ไปเนี่ย โคนต้ม
ไม่กดแล้ววะ
โอ้ยประเดชเยอะมาก
ถ้ามีเฟอร์เอกเก้าก้อน
แสดงว่าน้อยกว่า มีสี่ก้อนเอง
ห้าก้อน
เฮ้ยเรามาถึงขนาดนี้แบบ ไม่ล่วงเลยวะ ต่อไปโหดแล้วอ่ะเอ้ยจะเชื่อกูทำไมอ่ะ
เฮีย หมดแล้วหมดแล้ว
เฮีย
มีข้างล่างอีกมีข้างล่างอีก
ว่าตกใจเฮียวิ่งพรวดพลาดออกมาที่ผาย
โอ้ยอุ้ยหิว
เฮ้ยเฮีย
อยู่พร้อมกันหมด
ยิงอะไรสัตว์ หมดนะ
รอบนี้ปืนเราดีเว้ยไอ้เหี้ยเหี้ย
ตอนนี้มาสวย
เริ่มต้นจากจริงเลย เริ่มทำได้แล้ว
เอาไปแล้วอะไรก็ไม่รู้ โดดไปสิวะ
มีอีกเพื่อนตรงประตู
เออ
หักลำ
ไปถังน้ำมันนะเพื่อนโอ้ยโอ้ติดหัวเอ้า
เฮียปิดประตูทำไมไอ้เบน
เข้าไปดีเข้าไปดิ
โอ้ย
ไปเข้าไปสิเข้าไป ยิงมาพันที่จะเลือกไม่ทัน
ขึ้นจากข้างบนก็ได้ไอสัตว์นรกนี่
เออ มายิงขวางทำแมวอะไรวะ
เออ แล้วกูจะเข้าไป พวกปิดประตูใส่กูด้วยนะ
What the fuck bro
ตีโฟเตรียมไว้ซ้าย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 มันเกิด
ดีเดาไหนเนี่ย เฮ้ยยิงไอ้นี่ยิงไอ้นี่ไอ้ไอ้ฟ้ายิงไอ้นี่ยิงถังยิงถัง
เออรออยู่รออยู่
ลอยมาลอยมา
เออ
โอ้โห
เออไอ้สัตว์
ซีโฟซีโฟซีโฟ
มีคนชนกู
นี่มีทุกอย่างให้เลือกสรร จะเอาอะไร
มันเหนื่อยนะไอ้นี่นี่
อ้าวไม่มีกระสุน
ว่าจะตายว่าจะตาย
ไอ้อ้วนโอ้โห
ตายว่าตายว่าตายว่าตาย
เอาหัวเพื่อนอีกแล้ว
ลงคนตมไปสองเม็ด <coughs> เย็ดเท่
ว่าเติมน้ำมันเอ้ย
เหนื่อยแบบจัดจัด
ต้องหาร่างสแตนต้องหาร่างสแตน
เหนื่อยแบบจัดจัดนี่ไงเหนื่อยแบบจัดจัด หาล่างหาล่าง อย่าให้มันปา ปาหลังเข้า
ตายตัวตัวสแตนตายแล้ว
หมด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 
กูเติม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 
เอาละทีเนี้ย
ไอ้แย่งกูเติม
มันละ เข้าเข้าเข้าบ้าน
อุ้ยหิว
เข้าบ้านสิวะจะมายืนอะไรเนี่ย
ตั้งใจ
Move bro motherfucker ไปเอาล่างก่อนเดี๋ยวไปเอาล่างก่อน นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ้าแม่งไงวะ
เหยียบมันเหยียบมันกูจะไม่ชุบแม่งด้วยไอ้สัตว์
เออ น่ารำคาญมาก
กินอาหารเปล่ามีกะหล่ำปีอันนึง
มีมีมี ไม่ได้ครับ
แล้วใหม่ที่เล็กเข้าไปแล้ว
มันหลบกูแล้วมันหลบกูแล้ว
คนตี
เฮ้ยเฮ้ย ลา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  เจ็ดก้อน <coughs> ตายใช่เวน ดาวทรงพลัง
มันกวนประสาท
มึงอยากเข้าไปในห้องแคบด้วยมึงโดนนะเว้ยโดนขวางนะเว้ย
เออ
อ่ะดิมึงมีท่าเต้นอย่างกูหรือเปล่าไอ้หนุ่มเห็นยืนเต้นอ่ะ น้อง
<laughs>
<laughs>
อ่ะดิอันนี้มีป่ะไอ้น้อง ไอ้มีว่ะอัน
เอ้ยมัน
เฮ้ยไม่มี
นี้ป่ะ
กดมันกด F joy ได้ไง
เว้ย
เออมันมันจอยได้
เออ
<laughs> ผมคานเป็น
ไป
ไปเล่นเถอะ ไอ้มันขวางแล้วไอ้นรกนี่
เดี๋ยวเปิดให้เปิดให้
ไปไปออก
เอาเปิดออกทางนู้น
เปิดขวาเปิดขวาเว้ย
เข้ามาดิ อ้าวโดนตบล่วงเลยกู
โอ้โห
มาแล้วเพื่อน เฮ้ยลากสแตนไอ้สัตว์ ลากใจที่ไหน
เอ้ยมันมันปลาที่นั่นให้เหรอวะ
หาร่างสแตนไม่เจอ
อยู่ข้างในหนู
ร้อยสัตว์ ไอ้ผ้ามึงจะตายจะตุย เพื่อน
ไป
ความได้เอ้ยยิงผีหน่อย เทียบ
ให้แม่งเข้าไปให้แม่งเข้าไป
ไอ้บล็อกไว้บล็อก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 
ให้แม่งเข้าไปให้แม่งเข้าไป
อย่าเดินบล็อกบล็อกบล็อกอย่าเดิน
<laughs> มันไปมันทางนี้มันก็ไปได้นะเว้ย
ไปขึ้นข้างบนเลยดีกว่ามีระเบิดอะไรปะ
ไม่มีหมดแล้วระเบิดหมด
มีซีโฟอยู่ ระเบิดคนโตไม่มีแล้วอะ
มีมีพ่อมีอยู่ เข้ามาเข้ามา
อ้าวทำไมที่นี่เล่นดีไอ้สัตว์ กลัวไงเหี้ย
โอ้ยอยู่ล่างเต็มเลยตรงกู
โอ้ยโดนโดนไฟไหม้ โดนไฟไหม้
ไฟไหม้น้ำร้อนลวก ไฟไหม้น้ำร้อนลวก
อย่าให้มันอุ้มอย่าให้มันอุ้ม
ดึงแล้วกูดึงแล้ว
นั่นแหละยี่ทำเป็นเล่นดึงด้วย
ไงไง สำนึกผิดแล้วดิไอ้สัตว์
กูไม่อภัยหรอก เดี๋ยวเจอกู
ไปน้ำมัน
เอ้ยในห้องป้าในห้องในห้องในห้อง โอ้โหนี่ก็พันยาเพลินเลย
มีตัวปลานี่เลยวะ
ตายแล้วตายแล้ว ไหนน้อง
เฮ้ยมีอีกเพียบเลย
อยู่ไหน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยติดที่อะไรไม่รู้
รถแม่นแม็กนึงไงสัตว์ที่
โอ๊ย ทำไมยิงเลยนะ โอ้โห
ไอ้สัตว์ แม่มาไอ้สัตว์
เอาเอาบ้าฟ้ามีขาหมูมีอะไรนะ เอาปะ เดี๋ยวเก็บของข้างในก่อน
เอ้ยมีฉลามตี
เนี่ยขาหมูปะ
โอ้ กูยืนแดกขาหมูแม่งยังวิ่งมาหากู
อ๋อนี่ไง ถ้าเติมถ้าเปิดไฟได้มันใจนี่เว้ย
ใช่ใช่ยังไม่หมดนะเลย
เติมน้ำมันได้มีน้ำมัน
เฮ้ยปาระเบิดด้วยนะ เราตายกันตรงนี้นะ
ระเบิด ถึงหนืด ถึงหนืด โอ้ยมาตีกูทำไมเนี่ย
เสร็จแล้ว เฮ้ยออกได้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 
ก็ไปดี
เออ ทีเนี้ยไปทางไหนออกซ้าย
เนี่ยเนี่ย
นี่นี่ขาไปนี่อยู่ไอ้สัตว์
โอ้ส้นตีนกูอีกอะ นี่ไม่จบ
เล่นดีๆไม่ได้ ไอ้สัตว์เนี่ย ไม่ได้นี้ไม่มีอะไร
เครื่องปั่นไฟสุดท้าย กูไปเปิดนะ
เออ เปิดเลยเปิดเลย
ผีมา
วิ่งรถแล้วล่ะครับ
ผีเกิดผีเกิดตรงตัว
ได้นะครับ
เฮ้ยบนรถก็ทุบผีได้นะ ได้ได้
เนิร์ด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 
โอ้ย
เนิร์ดไอ้สัตว์เนิร์ดเนิร์ด
มันไม่อยู่
ได้อยู่ อะไรตอน เฮ้ยสแตน
ไม่โดดไม่โดด
เฮ้ยปาเลโซน
ไปเลยโซน
เปิดเครื่องเลยเพื่อนเปิดเครื่องเลย ไอ้ที่มันทลายทลายที่อยู่แล้ว เหี้ยจริง
ข้างบนข้างบนมีนะ ปาระเบิดขวดอยู่
เออ มันปลาติดวะ zombie เลย
ออกแล้ว
มาแล้ว
เออ
โอ้โห
อ้วนตายอ้วนตาย
ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน ยิงล้อกอง โอ้ย ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน
ไป
แป๊บนึงปั๊มยาก่อน
จบแล้วมั้ง
จบแล้วน่าจบแล้วล่ะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว เรารอดแล้วเรารอดแล้ว
ในที่สุด
อะไรของมึง ฮะโดดเข้าได้อะไรของมึงเออเหรอ เข้ามา
อย่า
แล้วไงอ่ะ
ประตูสวิตช์
เข้าตรงนู้นอ่ะ
เปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่ เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไอ้ที่นี่เออ
หมดแล้วเหรอ
เด็ดแค่
จบสักหนึ่งด่านแล้ว
ผ่านแล้วเว้ย
จบสักที
ผู้รอดชีวิตสุดเราใจ
To survive.
ไอ้เหี้ยมันจะจบ